นน
อ้าวสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับเด้
น้องเอ๋ยถ่ายใหญ่เลย
อ น้องเอ๋ยถ่ายใหญ่เลย อันนี้ของมาจากไหนเนาะ ไหนป้า
ของ ป้าสมบัติ
เดี๋ยวเอาไปว่า ป้าสมบัติเนาะ
ใช่
เอออยู่ นนทบุรีนนทบุรี
คุณแม่หนูน่ารัก
อำเภอสามอะไรเนี่ย
แม่คุณแม่หนูน่ารัก
อำเภอเมือง อำเภอเมือง
ถนน งามวงวานเนาะ
อืม ถนนงาม
อังเอยน่ารัก
งามวงวาน
อืม
ไปไหน
วันนี้โอ้ยส่งให้จารุวรรณนี่หว่า
อังเอยน่ารัก
แสนลำพวน
<laughs> ค่ะ
อังเอยน่ารัก
อืม อ่ะ
เดี๋ยวมาแกะดูกันเนาะ
อืม
ว่าเป็นอะไร
แต่ที่สุด
เปิดดูซิมีอะไรเนาะ
เอออะไรนะ เอาเปิดสิน้องเอ๋ยเปิด ว้าว
เฮ้ยมีอะไรด้วยมีอะไรด้วย
มีอะไรบ้างลูก
มีอะไรด้วย
โอ้ อันนี้คืออะไรไหนดูดิ
น้ำปั่น
อ๋อ น้ำปั่น <laughs> คอลลาเจน
น้ำมัน อ๋อคอลลาเจน
ใช่คอลลาเจน
อือหือ โอ้คอลลาเจน
อ่า
เอามาเขียนไว้อยู่คอลลาเจน
น้องเอ๋ยบอกว่าน้ำปั่นนะคะ
อันนี้คอลลาเจนเหมือนกันนะ
<laughs> คอลลาเจน มีช้อนด้วย
อ๋อเขา ช้อนด้วยเขาเขาจะ
มี
อ๋อ
ผสมไหมนะ
ด้วย
คอลลาเจน
เวลารับประทานทำไง
พัดแคลเซียม
โอ้ของบำรุงเลยใช่ไหม
แคลเซียม อ่าของ
ใช่ไหม
ว้าวจ้าของหนู
บำรุง โอ้โหได้ขนม
ว้ายดึงหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ
<laughs> นะเดี๋ยวแม่ออกก่อนเอา
้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูทีละอันลูกอะไรลูก
อืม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  โอ
โอ้ยอยากเห็นแต่กระเป๋า
้ อ่ะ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 
อืมได้อะไรลูก
เอาออกก่อน ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะอันนี้คืออะไร เอาตัวอะไรลูก
หมี
หมี หมีโคอาล่า
ที่ของอะไร
อ่า
น่ารักไหมลูก
ไหน
เออเออเออแกะ
หืม
น้องเอ๋ยก็อยากจะแกะก่อนแล้วล่ะ โอ
โอ้
้ย
ย อยากแจกก่อนละ เอาวันที่วันที่สิบแปดเนี่ยก็เป็นงาน
อันนี้ไว้แบบนี้สวยดีอะลูก
เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องเอ๋ยนะครับเนาะ
อ่ะวางไว้ก่อน นี่อันนี้คือ
อืม
นี่ไงช็อกโกแลต
โอ้ยได้ช็อกโกแลตด้วย
นี่ อู้ช็อกโกแลตสองถุงนู้นนะคะ
นี่มันสวยมาก
อ่าอะไรนะ
อะไรอีกนะ
อ๋อถุงเท้า
ถุงเท้าด้วย
นี่คืออะไร
อันนี้มันสวยมาก
อ่ะเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่แกะให้ดูข้างในคืออะไรนะ
โอ้ยมีนาฬิกาด้วยของใครวะเนี่ย
ว้า ว
เฮ้ยสุดยอดเลย
อุ้ยรีบเลยรีบเลย
เฮ้ยรีบเลย
อืม
น้องเอยได้กัน
เอาเอา
อะไรอีกล่ะ
อันนี้กรอบรูป
อ้าว
เอาเอา
โอ้ยขนใหญ่เลย
คนอย่างเดียวเลย
อ้าว
อืม
อันนี้สวยมากอันนี้สวย
เออนี่สวยมากนี่ไงสวยไหม
ว้าวนี่ชอสวย
อุ้ยอันนี้น้องเอ๋ยยิ่งชอบเลยนะนี่แม่จะบอกให้ รู้ไหมว่าทำยังไงอะ
อะไรลูก
อะไรเนี่ย
อันนี้มันสวยมาก
ไม่สวยเอาแม่จะทำให้ดูนะคืออะไร
อ่าเดี๋ยวให้แม่ทำให้ดูก่อนเนี่ย
น้องเอ๋ยไม่รู้จักแล้วว่าเป็นอะไร นี่นี่นี่ดูก่อน
ดูดูดูแม่ทำให้ดูก่อน
ดูอันนี้ก่อนนี่แล้วหนูจะแบบว่าอุ้ยคุณแม่หนูอยากได้ เดี๋ยวนะ
ให้ให้คุณแม่ทำให้ดูก่อน
แม่จะทำให้ดู อืมหายากนะเนี่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่
<laughs> เออเดี๋ยว
อืมเอาเอาเขาใช้ทำอะไรลูก
อืม
อ๋อรู้ด้วยเหรอว่าเป็นผัก
<laughs> สวยไหม
นี่
ไหน
อื
อยากได้ไหม
ม สวยไหมคะ
แล้วก็
หาอันใหม่ไปเรื่อยเลย
ไง
นี่ไง
นี่หมวกหน้ากากวะ
อืม เอาหาใหญ่แล้วหาใหญ่แล้ว อันนี้มาใส่ไว้ก่อนนี่เป็นหน้ากากนะนี่มีแผ่น
ว้าว
ใส่ด้วย
อันนี้มัน
โอ้ยแกะจะแกะทุกอย่างเลยเหรอลูก
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เอาเอาอันนี้เป็น
เออ
อ๋อ
อ๋อเป็น
เออปฏิทินนะ
เดี๋ยวแม่แม่แกะก่อนแม่แกะดูก่อนอ้าว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนอะโอ้ยสมุดโน้ต
เปิด ว้า
เฮ้ย
ว ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงลูกอันเนี้ย
อย่า ไม่ดึงไม่ดึงไม่แกะลูก
เอาไว้เอาไว้แบบ
เอาไว้โน้ต
เลคเชอร์เอาไว้โน้ตนู่นโน้ตนี่อะไรนะคะนี่อู้ยสวยมากเลย โอเคเลยค่ะ <coughs> เอาไว้ก่อนนะคะ
อืม
เอา
โอ้โห
โอ้ย อันนี้ถุงเท้า
ถุงเท้าของใครลูก
อ้าวถุงเท้าค่ะ
เฮ้ยสวยจังเลย มีแต่อันน่ารัก
อืม
โอ้ยหรืออย่างเดียวเลย
เอานี่คืออะไร
อืมอืม
โอ้ยอย่าพึ่งก่อนใจเย็นก่อนลูกใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนอุ้ยอันนี้
ดี
ตัวนี้มัน
ครีมเหรอ
อืม
ฮะ
ตัวนี้มันสวยมาก
ครีม whitening skin
ตัวนี้มันสวย
ฮะ
กันแดดนะมาอันนี้เดี๋ยว
ป้า
ใช่เป็นโลชั่น อันนี้กันแดดโอเค
ของใครอ่ะ
ฮะ
ของแม่
หนูน้องเอ๋ย
เอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยรื้ออย่างเดียวเลยลูกดูดิโอ้ยโอ้ยอันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
อันนี้นี่ไฟนี่เดี๋ยวเอาไปเอาไปไว้ที่วัดหลวงตาเด้อ
อ่า
ไฟไฟแผงโซลาร์เซลล์เอาไปกับ
นี่นะ ใช่
ของพร้อมกับของพี่อะไรนะ ฮะ
ไม่ได้
ของพี่อะไรที่เขาส่งมาให้น่ะ เดี๋ยวไปพร้อมกันฮะ
จำ จำไม่ได้แล้วพี่ชื่ออะไร
อืม
เดี๋ยวนะคะ
อืมเอาไปเพราะว่า
นี่
อ่าถ้ำที่หลวงตาหลวงตาท่านพักไม่มีไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปานะครับ ไม่มีไฟแล้วก็อาศัย
อันนี้เป็นอะไรเนาะ
แผงไฟโซลาร์เซลล์นะครับเด้อ ครับ
ตอนนี้
โอ้ยอันนี้เสื้อนะครับนะเสื้อ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นอะไร
เนาะ
ผ้าคลุมป่ะ
อ๋อเป็นผ้าคลุม
ผ้าคลุมป่ะ
สีสวยมากเลยค่ะ
อืม
เป็นผ้าคลุมนะคะ
ครับ
อันนี้อ่า อันนี้มีขนมด้วยนี่
อืม
ขนมมีขนมด้วยนะคะ น้องเอ๋ยนี่ไง
นี่ อร่อยเลย
ขนมนะคะ
ไส้สับปะรด
แล้วก็
แล้วขนมด้วย
ไหนอีกเนาะอ๋อนี่ไง เป็นกระเป๋าตัวนี้
มีกระเป๋าอ๋อลือกันเป็นว่าเล่นเลย
นี่มีกระเป๋ามีชุดเหรอ
อ่ะ เออมีชุดด้วยโอ้เอ็นเอ็น เอ้ย อันนี้ชุดของใครล่ะนี่โอ
โอ้
ย
้
เสื้อออกงานของ
น่าจะเป็นของพี่บ่าวถินเลยดูเนี้ย
บ่าวถินแน่เลย เออ
ชุดแบบ อืม นี่
อ๋อสุดยอดเลยขอบพระคุณมากเลยครับผม
เป็นกางเกงนะคะ
เออเออจริงเล
อื
ย
ม โอเค
อืม มีไหมในกระเป๋า
เออ
ก็ไม่เห็นมีเปล่า
เออเออ
ฮะ
ใส่ดีกา
ในกระเป๋า
แกบอกว่าอยู่ในเสื้อ ไม่เห็นเลย
มีกระเป๋าเสื้อไหม ดูยกขึ้นใหม่เนี่ย
ก็ไม่มีนะ
แม่
พี่บอกว่าอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
เออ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 เขียนสบาย
สวัสดีปี ใหม่ไทยค่ะ ให้น้องเอ๋ยค่ะ
อันนี้ให้น้องเอ๋ยนะครับ กล่องมันได้แกะไหม ฮะ งามอีดี อันนี้
<laughs> อ้าว โอ้
แล้ว
สวยตลอด
เออเออ
มีกระเป๋าอัน อันนั้น
อ๋อ
เท่าไหร่ สองร้อย เออ ซื้อขนม
อ่า
เอาออกมาดูดิ
นี่นะคะ
ตา
นี่
มีตังค์ด้วยขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณเร็ว ขอบคุณค่าก่อนนี่
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอ้าไหว้สวยๆสิลูก
นี่ไหว้พ่อนี่ไหว้มาทางนี้
อ่า นี่ค่ะ อ่ะเก็บใส่เอาไว้ลูก อ่า โอเคค่ะนะ
อืม อ่าขอบคุณของใครของป้าสมบัติเอ้ย
อืม
ของป้าสมบัติมาจากไหนเนาะนนทบุรี
ใช่ มาจากนนทบุร
เออมาจากนนีทบุรีนะครับเนาะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเนาะของป้าสมบัตินะครับฝากมาให้น้องเอ๋ยอันนี้มีรีโมทด้วยนะครับเนาะอย่าไปแกะนะลูกนะเดี๋ยวพ่อไปเอาไว้ถวายหลวงตาบุญชื่นนะลูกนะ
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เออแผงโซลาร์เซลล์
อ้าวจะแกะทำไมอ่ะลูก
อย่าไปแกะออกลูกเอาเอาไปไว้ไปรวม
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอาไว้ไปรวมกับของพี่อันนี้เนี่ยที่ส่งมาให้นะ นี่จะแผงโซลาร์เซลล์จะเอามาร่วมกับของพี่อะไรเนาะนี่ ผมก็ลืมนะครับนี่ <coughs> เดี๋ยวผม ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อ
อ่านเห็นไหม
ไม่เห็นเลยนี่ พี่เป็นส่งมาให้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าผมจะเอาไปถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะ ที่โน้นนะครับเนาะ มีอยู่สาม สามเครื่องสี่เครื่องเพราะว่าเอาไว้ส่อง ตอนหลวงตาท่านมาจำพรรษาที่วัด ไอ้ที่ถ้ำยาวนะครับเนาะแต่เมื่อวันก่อนบ่าวถินก็ไปแต่ว่าส่วนมากบ่าวถินไปก็จะไม่ได้ถ่ายเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ กินช็อกโกแลตอีกแล้ว นี่น่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ต้องฉีก ถึงจะเปิดได้
เออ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 
น้องเอ๋ย
เออไม่ได้ใส่ถ่านลูกเดี๋ยวต้องไป
ว้า
เออเออ
โอ้ยดูแม่กินช็อกโกแลตแล้ว
ว
เออเออให้ใส่ตัวนี้
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
เออเออให้ใส่ตัวนี้
อ่าเปิดดูดิ
โอ้
เปิดอีกตัวหนึ่งมันเบาๆลง
อืม
โอเคสว่างเว้ย
อุ้ย อ๋อ เป็นระบบไอ้นี้ของเขาหรือเปล่า
อ่า อืม เนี่ยเอาไว้อ่านหนังสือเอาไว้ส่อง
อ่า
มันมีระบบเซ็นเซอร์ด้วย
อ่า ระบบอันนี้เอง เอานิ้วนิ้ว
อ
นิ้ว นิ้ว
ืมแบบว่าถ้ามีคนผ่านมันก็ติดถ้าไปสักพักมันก็จะดับเองอ่าเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในห้องน้ำไอ้ไม่เหมือนเหมือนอยู่ในประตูประประตูประตู
ดับ อืม เอ้า อ่า
อ่า ห้องน้ำหลวงตาสองสองอันสอง สองตัว ตั้งไว้ โอเคอันนี้ก็ขอบคุณนะครับขออนุโมทนาสาธุของคุณป้าอะไรนะ
สมบัติ
คุณป้าสมบัติอ่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับของที่ส่งมาให้นะคะขอบพระคุณค่ะ
เลย ครับขอบคุณครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ
ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็จะได้ไปถวายหลวงตา
ค่ะ อันนี้
อ่า
พี่บอถินขอเอาไปถวายให้หลวงตาเลยนะคะอันนี้
ครับพร้อมกับคุณพี่อะไรเนาะผมลืมชื่อเลยเนาะ อ่าพี่เขาก็เอามาไว้เพราะว่าถ้าถวายตอนนี้ก็ หลวงตาท่านจะไม่ได้ใช้เพราะว่า หลวงตาท่านมีใช้อยู่ที่ที่ที่พักสงฆ์หลวงตาแต่ถ้าไปถวายตอน เอาไว้รอไปถวายตอนหลวงตาเข้าพรรษาอ่าเพราะว่าที่ถ้ำนะยังไม่มีเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้า
ษา
อะไรนะ
สมบัติ
คุณป้าสมบัตินะครับขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับเอาเอ้ยสวัสดีค่ะก่อนเลยลูกสวัสดีก่อนเด้อ สวยขอบคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อืมจ้ากมองหาของเล่นอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค
หาพัด
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณป้าสมบัตินะครับจากนนทบุรีเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยแล้วก็
ใช่นะแบบนี้ลูก
ขอบคุณ เงินสองร้อยนะครับเอาไว้ซื้อขนมนมเนยนะครับวันคล้ายวันเกิดน้องเอ๋ยวันที่สิบแปดเมษายนนะครับขอบคุณครับ
ให้ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ห่วงเล่นอย่างเดียว
อืม